วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Incoterm ทั้ง 11 เทอมนะครับ เทอมที่ 1 คือ Ex Work นะครับ เมื่อสินค้าถึงสถานที่ขายของผู้ขาย ผู้ขายจะส่งมอบสินค้าไปยังผู้ซื้อ และผู้ซื้อจะรับผิดชอบความเสี่ยงและค่าส่งทั้งหมดครับ เทอมที่ 2 นะครับ ก็คือ Free Carrier ก็คือผู้ขายส่งมอบสินค้าให้กับผู้จัดส่งตามสถานที่ที่กำหนดไว้ และผู้ซื้อเป็นคนรับผิดชอบค่าจัดส่งและความเสี่ยงหลังจากนั้นครับ ข้อที่ 3 ก็คือ CPT นะครับ ก็คือผู้ขายชำระค่าจัดส่งให้กับขนส่งจนถึงปลายทางนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนความเสี่ยงไปยังผู้บริโภค ตั้งแต่สินค้าถึงมือผู้จัดส่งครับ เทอมที่ 4 นะครับ GIP เหมือนอันที่แล้วนะครับ แต่ว่าผู้ขายจะชำระค่าจัดส่งและค่าประกันให้กับขนส่งนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงจะเปลี่ยนไปยังผู้ซื้อเมื่อสินค้าถึงมือขนส่งนะครับ เทอมที่ 5 DAP นะครับ ก็คือผู้ขายชำระค่าจัดส่งจนถึงปลายทางนะครับ แต่ว่าผู้ซื้อจะรับผิดชอบในส่วนเรื่องของการนำเข้าครับ เทอมที่ 5 DPU นะครับ ก็คือผู้ขายรับผิดชอบเรื่องการขนส่งและการถ่ายโอนสินค้านะครับ ส่วนผู้บริโภครับผิดชอบเรื่องการนำเข้านะครับ ถัดมา DDP ก็คือผู้ขายรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่ภาษีนำเข้ารวมไปจนถึงปลายทางครับ ข้อที่ 8 Free Alongside Ship นะครับ ก็คือผู้ขายส่งมอบสินค้าไปที่ทางเรือ และผู้ซื้อเป็นคนรับผิดชอบความเสี่ยงหลังจากนั้นครับ ถัดมาคือ Free on Board นะครับ ก็คือผู้ขายส่งมอบสินค้าผ่านทางราวเรือ และผู้ซื้อเป็นคนรับต่อความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นครับ ข้อที่ 10 TFR นะครับ ก็คือผู้ขายชำระค่าขนส่งผ่านทางเรือจนถึงจุดหมายนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงจะเปลี่ยนไปยังผู้ซื้อหลังจากผ่านราวเรือครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือผู้ขายชำระค่าขนส่งและประกันภัยจนถึงท่าเรือจุดหมายนะครับ แต่ความเสี่ยงจะเปลี่ยนไปยังผู้ซื้อเมื่อสินค้าถึงราวเรือครับผม